ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมช่างเอกลพบุรีนะครับ คลิปนี้เรามาอยู่กันที่ คลองสิบสี่นะครับ อ่าคลองสิบสี่เส้นธัญบุรีนะครับก็จะเป็นคลองระบายน้ำนะครับขนานกันนะครับเป็นล็อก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 นะครับนี่ก็ได้รับคำเชิญจาก อ่าคนพื้นที่นะครับพี่ไพฑูรย์นะครับพี่ทูลแล้วก็ อ่าหลานๆพี่ทูลนะครับ ก็ชวนให้มายิงที่บ้านนะครับก็วันนี้เดี๋ยวผมก็จะลองยิงเข้าตามซุ้มกอไผ่บ้างแล้วก็ตาม ขอบต้นไม้มั่งเพราะว่า ชาวบ้านพื้นที่ก็จะเอาข่ายกัก ลงข่ายกันไปด้วยนะครับแล้วก็จะมีเรือ นะครับเรือพี่เขาก็ให้ยืมเรือนะดูเรือ เรือสีส้มพี่เขาก็ให้ยืมนะครับแล้วก็เดี๋ยว ก็เดี๋ยวลอง ดูกันครับว่าวันนี้จะมีผลงานได้ยิงปลากี่ตัวได้อะไรมั่งครับ ก็ไปติดตามชมครับ โดนแล้วครับ โดนครับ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  ไม่ใหญ่ครับ สองสามโล สามโลครับ ทุลักทุเลครับ ยากครับ จาก จ้องนี้เลยครับ ติดกิ่งหนาม เอายากพอสมควร ก็ได้ตัวครับ ขึ้นเร็วมากครับ ขึ้นปุ๊บเลย ปุ๊บวิ่งเลย ได้ตัวแล้วครับก็ เดี๋ยวไปติดตามชมนะครับว่า วันนี้มัน แต่พี่เขาก็ให้เรือเดี๋ยวลองเอาเรือลงไปลอยยิงดูครับ คนพื้นที่ก็ใจดีนะครับให้เรือให้อะไร ปลา ปลาน่าจะชนข่ายทะลุ เลยเลยครับ หนึ่งแต้มครับ ไปชมกันครับ เดี๋ยวนี่เอาไงได้วะ
ฮะ
กดจะไหม ลงแล้วนี่ลงข้างนี้
สองตัวครับ
จริงๆ จริงๆไม่ได้อินใหญ่เนี่ย ไหนที่ที่ไม่เปิด ไอ้รถเราเลยล่ะ
ไปรถกันเลยครับ นี่ครับทีเดียวสองตัวเลย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องนี่ข้างล่างป่ะ เก็บไว้ดูหน่อย ต้องหายากจริง
<laughs> ทีเดียวสองตัว นี่ครับดูแผล โดนตัวไหนกันตัวแรก
ตัวแรกเข้าหูเลย อืม อืม ยิงเนี่ย ทะลุ ตัวหลังนี่เลย กลางลำเลยเนี่ย ของตัวคู่เลย เดี๋ยวกด โดนป่ะเมื่อกี้อะ
ไม่ถูก ถูกตัวแรก มันโผล่หน้าขึ้นมา โผล่มันโผล่มันขึ้นเร็วอะมันตื่นข้างนอกอะ
เด็ดครับ ทีเดียวสอง วันนี้ทักโลหน้าทั้งรีโลฟ้าฝา
ได้อยู่
อ้าว ไฟฟ้าครับ
โอ้ยของยันอยู่ข้างนอกยังติดเลย นู่นน่ะปากโคตรนั้นอ่ะ จอดอยู่หน้าร้านรัศมีใช่เหรอหน้าร้านรัศมี เฮ้ยรถมึงเมียมึงมา
เซฟ
วิ่งไหมวิ่งไหมโอ้โห
โดนไหมพี่ทูน
ไม่วิ่ง หรือว่าเซฟ
หรือปลดเซฟ ไอ้หลังแตกเอ้ย
โดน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 
โธ่ พี่ทูนโดนพี่ทูนโดน ตัวใหญ่แหละตัวนี้ปลาลอยขึ้นมาเลยไม่เล่นนี่
ทำไมก็ไม่รู้
นี่ครับ พี่ทูนโดนแล้วครับ แต่มันเข้าดีนะพี่เสียงมันนึกๆนะผมยังว่าโดนเลยนะ
แสดงว่าขัดกระดูกหรือเปล่า
ตามหน่อยครับพี่
เนี่ย ที่ปลาล่าง เนี่ยนอนแบบเหน็บเลย แล้วเราไหนคนเรือ
เออ
โอ้โหเลย
สั่ง
ปลาใหญ่พี่ แต่เห็นข้างขึ้นมาเลยอะ
เกียบพันแป๊บ
ไม่ม้วนเลย
สายสวย
ไม่ใช้ม้วนเลยอะ
ไหนไหนมวยพี่พี่พี่ตูนที่
เล่นแบบเบ็ดนรกเลย
เดี๋ยวพันขา
อืม
ใหญ่พี่ตัวเนี้ย
อืม
โอ้โหติด อืม อยู่ตรงเนี้ย อืม
ยังไม่ยอม
ยังไม่
ขายดี
ตัวใหญ่ดิ
ขายดีแบนขึ้นมาเลยโอ้โหยกแล้วติด safe พี่ทุนกดจึก สายสะท้อนเลย
ช่างลืมปลด safe
เออ
<laughs> ผมเดินมาจากกูนผมก็ safe มา
รีบๆลนๆ
อืมโธ่
อืมใหญ่ใหญ่ โอ้
ใหญ่
ไวเลยตัวเนี้ย
แบะมาเห็นเลย
ใส่สิบได้อะ
ไม่ถึง
ไม่ถึงแล้วแต่แต่น่าจะมีแปดเก้าโลได้
อืม
แปดโลน่าจะได้ตรงวีอ่ะ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยโดนไหนเนี่ยเสียวหลุดอะดิ
อืม
ช้าแต่ชัวร์ดีกว่านะ
เออ น่ะ
เนาะ หางโล่เลย
แต่ก็เข้าเข้าเข้าดีพี่พี่ทูล
เข้าเฮ้ยน้องคนนั้นนะมึง
ครับ
อืมโอ้โห
สายใหญ่ ก็ลอยขึ้นมาเห็นตัวเลยระวังหลอกพี่
อือหือ
เบลอเลย
โอ้ ปลามันอ้วนเลยไอ้น้องนั้นก็ประมาณนี้แหละได้เนี่ยสิบอ่ะ
อุ้ยพี่พี่ทูล
ได้สิบอ่ะ
ผมสิบป่ะพี่
มีอยู่แล้วล่ะ
ประมาณเก้าโลนะได้นะแปดโลกว่าเก้าโลเนี่ย
อืม
แปดโลมีอยู่
เนาะมีแปดให้หลังอยู่แล้วเนี่ย
ขาขึ้นนู้น อืม
แจ็คว่าไง
เอาครับ
ว่า
ผลงานพี่ทูล
โอ้ย
สามให้พี่ทูลครับผมลืมปลด safe ครับ
สองตัว
โอเคครับ
โดนว่า น้ำหมุยบ้างนอก โอ้ยเม็ดไปออกมาแล้ว โดนไหมน่าจะโดน
โดนโดน
โดนเปล่า
โดน
โดนนี่พ้นมาข้างนอกนี่แล้วเนี่ยเม็ดปริกเลยเนี่ย
ทีนี้ไม่รอดใต้คางแล้วนะ
ไม่ไม่น่ารอดพี่
ล้างไว้ล้างไว้
ระวังระวังระวังเฮ้ย โดดไหมโดดไหม
นาย นาย
อะไรเอ่ยเดี๋ยวตาสวิงต่อด้ามมาให้บ่
ติด อยู่ข้างนอกนาย
หมุยอยู่ข้างนอกเลย
เดี๋ยวเข้ากอน่ะ
รอซ้ำอยู่
ปั๊มอยู่นู่นรออยู่นะไอ้ไอ้ไอ้นั่นยกมาอีก
เข้าไหม
เอาว่า
เข้าครับเข้ามาทีละหน่อยเลยครับ
เนี่ยขึ้นทางยาแล้ว
นายลงเรือหน่อยนาย ไม่เข้าแล้วติด
แม่นไหมเนี่ย
ป่องแค่นี้นะ
ครับ ร้อยแล้วพี่
คุณนี่อยู่ลพบุรีเนี่ยใช่ป่ะ
เข้าไหนเข้าไหนซ้ำไหม
ไม่ต้องพี่ เอาเลยพี่
เอาไปยัง เอาไปยังช่าง
ฮะ
เอาไปยัง
โอ้สองเส้น
ปลาเข้าไปยัง
เข้ามาแล้ว
เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วนายเข้ามาแล้ว
แม่ผมนี่อยู่ใกล้ช่างนี่ติดเชื้อเลย
<laughs> ติด safe ติด safe
ตายเลยลูกดอกผมติดอะไรเนี่ย
เดี๋ยวพี่ ของพี่ทูนอยู่ข้างล่างเลยล่ะ
ใช่เอาเอาปลาขึ้นมาก่อน
โอ้โหพี่
เอาไปเลยไม่เอามั่งอ่ะ
ขึ้นไหม
สู้ขายไม่ได้
ขึ้นไหมไม่ขึ้นได้ลงเรือ
ขึ้นไหม
มีอะไรอยู่ใต้ล่างไม่รู้
ไม่ใช่พี่จมดิน นาย นาย หวานเอาเรือมาที
แน่นตับ โอ้ไปโดนไม้โดนอะไรนี่
โดนไม้โดนอะไรมั้งพี่ ปึ๊กเลย สองเส้นทะลุ น้ำประมาณเม็ดครึ่งสองเม็ดครึ่ง
นะผมเอาออกเส้น
นี่น่าจะต้องประมาณชักต้องอยู่เก้าสิบมั้งพี่เนี่ย
เก้าสิบ
น่านไงว่าแล้ว <laughs> ถึงดินลงดินนะดิ แรงถ้าสามเส้นยิงดึงบาดาลเลย เนี่ยปองละหัวเข้ามาเลย
อีกก็บอกเมื่อวานแปดห้าอีกบอกนี่เก้าสิบ
ตรงไหนตรงไหน
ว่าแล้วนี่นี่นี่ นี่นี่นี่สายอย่างเดียว ลูกดอกติด
สายอย่างเดียวไง
สามโล โอ้โห
ปลาขึ้นไปยัง
ขึ้นมาแล้วครับ
ปลาขึ้นมาแล้วเหลือแต่ลูกดอกกับสายเนี่ย เนี่ยนะ นั่นน่ะอยู่ตรงหัวลูกเป็ดอะสายอะ
โอ้ยโดนเยอะเว้ยเฮ้ย
โอ้
ไอเจโดน
ไอ้เจเฮ้ย เฮ้ยพาดีป่ะเจ
โดนโดนโดน ถึง
ตัวนี้โต
โอ้ โอ้โหแล้วหลอกให้เราเดินข้ามไปฝั่งหนู
ฮะ
ให้เราข้ามไปฝั่งหนูหมุนมาฝั่งนี้อีกแล้วอ่ะทูยิงโดนเหรอ
ซ้ำให้ช่างเหรอ
อ๋อ
อะไรครับ ขึ้นไหม
เดี๋ยว
ไม่ยอมขึ้นเลย
อ่ะ คนละตัวเหรอครับช่าง
ฮะ
คนละตัวกันนู้น
ไม่ใช่
พี่พี่ทูนมาช่วยซ้ำ
อ๋อของทูนทะลุไปติดอะไรไม่รู้
ติดอะไรไม่รู้เนี่ย
ดึงเลยครับ
ลองดึงเลย
น่าจะไม้หรืออะไรสักอย่างไง
น่าจะหมาย นั่นตึบเลย
ค่อยๆยุบๆขึ้นมาก่อนนายดึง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 อันไหนอันไหน พอนะ
ตรงนู้นขึ้นมาทูน
ไหน
มองไหนขึ้นมา
ข้างในก็ไผ่อ่ะอ๋อเลือกเอา
แล้วก็ไผ่เขาไล่มาเลยข้ามไปเมื่อกี้เลย
ก็บอกแล้วให้มาฝั่งนี้
ขึ้นไหม โอ้โห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขาด
ตึบเลย
เสียลูกเลย
สงสัยจะโดนไม้ไม่เป็นไรพี่
น่าจะ
น่าจะไม้นั่นแหละ
แล้วมันจะใกล้กับลูกเบ็ด
หลุดเลือกขึ้นมาได้นะ
ครับ ก็คงจะสรุปผลงานกันนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวกลับก่อนนะครับสำหรับหมายคลองสิบสี่นะครับเราสองคนกับลุงนาย ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วครับแต่วันนี้เราก็ได้ปลาเยอะครับ สำหรับ ปืนบกนะครับวันนี้ผมกับลุงนายก็ได้ทั้งหมด
หก
เจ็ดแปด เอ่อประมาณแปดตัวมั้งครับ
เดี๋ยวไปดูในถัง
เย็นพอสมควรแล้วครับท่านผู้ชมก็ขอตัวกลับบ้านกันดีกว่าครับ แล้วก็ เดี๋ยวมาดูสรุปผลงานกันครับ นี่ครับ ใส่น้ำแข็งเรียบร้อยครับ ก็ ตัวนี้เป็นตัวที่แปด ก็ ล้างไม่พอใส่ครับวันนี้แปดตัวข้างล่าง ข้างบนสี่ข้างล่างสี่ก็ ครับ ฝากติดตาม ผลงาน คลิปวิดีโอของผมช่างเอกลพบุรีนะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะมี คลิปที่ออกไปยิงตามนอกสถานที่นะครับ ก็เดี๋ยว ส่วนท่านใดที่สนใจอุปกรณ์ปืนยิงปลานะครับก็ติดต่อทางเบอร์โทรหรือ เฟซบุ๊ก ช่างเอกลพบุรีนะครับคลิปนี้ผมช่างเอกลพบุรีลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ